สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม สว่างวงศ์ สตูดิโอ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง เล่าเรื่องหลอน อี พี ที่ ยี่สิบ เรื่องถ้ำพญานาค ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ขอให้ใช้สติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับแบบนี้ ก็ขอให้อย่าลบหลู่ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ แบบเยี่ยมชมศิลปวัฒนธรรม อารยธรรมโบราณ หรือไปสถานที่แปลกๆ ที่คนรุ่นก่อนได้สร้างขึ้น เที่ยวธรรมชาตินี่ดีที่สุดไปหาภูเขา ทะเล ผาไม้ ที่ที่เราสามารถวางชีวิตอันวุ่นวายในเมืองหลวง ไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มด้วยการท่องเที่ยว แล้วมาทำงานที่เรารักกันต่อ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมไม่ค่อยชอบเที่ยวเป็นการส่วนตัวนัก คือการเที่ยวถ้ำ เพราะถ้ำส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปิด ถ้าช่วงฤดูอากาศร้อน ก็จะร้อนมากจนเหงื่อไหลเต็มตัวไปหมด พอเราออกจากปากถ้ำมา เหงื่อโชกยิ่งกว่าอาบน้ำ แต่ถ้าใกล้ถึงฤดูฝนตกจะหนาวเยือกเย็นเพราะไม่มีแสงแดด และบนเพดานถ้ำเตี้ยเกินไป อากาศหายใจไม่ค่อยสะดวก เดินก็ลำบาก ต้องคอยดูแง่หินให้ดีๆ ยิ่งถ้าทางเข้าแคบๆ ถึงกลับต้องคลานหรือต้องปีนลงปีนขึ้นเข้าไปด้วย ยิ่งไม่ปรารถนาจะเข้าใหญ่เลยครับ แถมถ้าไม่มีการติดตั้งไฟก็จะต้องเดินถือตะเกียงเข้าไปในความมืดอีกด้วย ชวนให้เสียวถึงสัตว์มีพิษต่างๆ ยิ่งไม่ค่อยจะถูกกับค้างคาวและสัตว์มีพิษจำพวกงูเลี้ยวเขี้ยวขออยู่ด้วย ถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศตอนนี้เห็นจะหนีไม่พ้น ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ที่ทีมฟุตบอลและผู้ช่วยโค้ชเข้าไปติดอยู่หลายวัน เรื่องแบบนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ หรือภัยธรรมชาติ หรือความโชคร้ายอะไรก็ตาม ไม่พ้นคนคิดเรื่องการบังบดหรือเรื่องบังตา จากเจ้าป่าเจ้าเขา หรือสิ่งที่มองไม่เห็นภายในถ้ำ เพราะมีทีมกู้ภัยเข้าไปค้นหามากมาย โดยที่ไม่ประสบความสำเร็จรวดเร็ว แถมเจออุปสรรคนานับประการ ตำนานแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ได้กล่าวไว้ว่า ข้านี้คือนางแห่งความระทม นางนอนนิทรรม อาบแดดลมกลางไพร นางใดไม่แม้นข้า รักผวางวาย รักจางห่างร้างไกล ให้ช้ำใจอยู่ช้านาน เช่นเดียวกันกับตำนานประเภทที่คิดมโน เรื่องรูปร่างธรรมชาติของขุนเขา หรือเกาะแก่งต่างๆ ในประเทศไทย ที่มีเรื่องเล่าขานตำนานประเภทรักไม่สมหวังมีทุกที่ ดอยนางนอนก็เหมือนกัน ถ้าขับรถจากอำเภอเมืองไปอำเภอแม่สาย ฝั่งซ้ายมือจะมองเห็นภูเขาสูงทอดตัวยาวเป็นรูปร่างคล้ายศีรษะของหญิงสาวที่นอนตะแคงทอดตัว โดยมีดอยตุงอยู่ตรงส่วนของท้อง รูปร่างของพวกเขาก่อให้เกิดเรื่องตำนานเล่าลือกันถึงเรื่องราวรักต่างชนชั้นที่ไม่สมหวังของเจ้าหญิงเชื้อสายไทยลื้อแห่งเมืองเชียงรุ้งแคว้นสิบสองพันนา ซึ่งมีพระสิริโฉมงดงามได้แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวัง จนตั้งครรภ์ผิดโบราณราชประเพณีจึงหนีตามกันมาถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขง เมื่อเสด็จต่อไปไม่ไหวรออยู่ให้สวามีไปหาอาหารแล้วกลับมารับแต่รอแล้วรอรับสวามีไม่กลับมาเพราะโดนทหารเชียงรุ้งที่ตามมาฆ่าตายไปแล้ว นางจึงใช้ปิ่นปักเกศาแทงพระเศียรจนตาย เลือดไหลเป็นสายคือแม่น้ำแม่สายวิถีเพศของพระนางกลายเป็นถ้ำหลวง และส่วนขององค์พระอุทธรที่ทรงครรภ์ก็เป็นดอยตุง ส่วนที่เป็นพระเศียรกลายเป็นดอยท่าหรือดอยจ้อง พระถันกลายเป็นดอยแม่ย่าในปัจจุบันเขาใหญ่โตเห็นแต่ไกลนี้มีถ้ำที่มีชื่อเสียงคือ ถ้ำหลวงนางนอน ที่ลึกที่สุดในภูมิภาคนี้ ขนาดยังไม่เคยมีใครสำรวจได้ทั่ว เชื่อกันว่าสามารถไปทะลุถ้ำเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ บางคนว่าสามารถทะลุไปถึงพม่าได้เลย และเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งหากกล่าวในเชิงวิชาภูมิศาสตร์ ชื่อเขาลูกนี้คือเทือกเขาแดนลาวที่ใช้เป็นเส้นแบ่งเขตแดน ระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าดังนั้นทำให้เชื่อกันว่าพื้นที่ขุนเขาแห่งนี้ เจ้าแม่นางนอนรวมถึงเจ้าป่าเจ้าเขาหรือผีอารักษ์คอยดูแลรักษาอยู่เป็นความเชื่อของคนไทยโบราณ ที่ฉันเองก็อาจจะมีการอบรมในเรื่องนี้มากกว่าเด็กปัจจุบัน เพราะได้รับการสั่งสอนจากพ่อให้สำรวมปากเวลาเข้าป่าเข้าเขามาแต่เด็ก มีเรื่องลึกลับประเภทวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาในถ้ำนี้มาก เล่าลือในกลุ่มชาวบ้านในแง่ความมหัศจรรย์ที่ว่าวันพระ จะได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองดังออกมาจากภายในถ้ำ หรือเล่ากันว่ามีครูบาในเชียงรายสามารถจุดเทียนเล่มหนึ่งเดินผ่านถ้ำหลวงดอยนางนอน ไปโผล่ที่ถ้ำหลวงเชียงดาวบ้าง ไปโผล่ที่พม่าบ้างในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งถ้าเคยได้ยินเรื่องพระสงฆ์ผู้สำเร็จการได้อภิญญาก็ไม่แปลก อะไรอย่างชาวบ้านทั่วไปมีเรื่องราวน่าสนใจ คือสองปีที่แล้วมีคนโพสต์เรื่องที่ว่าอยู่ๆก็ไปได้ปลาดุกมาจากตลาดเพื่อเอาไปปล่อยแล้วก็เกิดอยากไปถ้ำหลวงตอนเย็นเอาของไปไหว้เดินลึกเข้าไปคนเดียว เจอว่ามีลมออกมาจากโพรงถ้ำเหมือนมีอะไรมาจนหนาวเหมือนมีอะไรเลื้อยอยู่ที่พื้นมีเสียงดังเหมือนสัตว์เลื้อยคลานทั้งข้างหน้าข้างหลังตลอดเวลาเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเจอแสงวิ่งเป็นเส้นยาวๆผ่านหน้าไปจนเจ้าของโพสต์บอกว่าน่ากลัวมากนี่มีรูปถ่ายประกอบซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไรเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดูคล้ายจะลากเข้าไปเป็นเรื่องพญานาค พิธีกรรมความเชื่อที่มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนั้น คนไม่เชื่อพูดให้ตายก็ไม่เชื่อแถมมีประมาโปรด พ่อแม่เด็กมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ดันปากเสียไปด่าพระอีก ผมเคยได้ไปเดินอยู่ในถ้ำมาครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกว่าติดไฟเดินสะดวกขึ้น แต่ก็ยังต้องคลานลอดอยู่ดี เพราะลักษณะถ้ำเป็นโพรงที่มีลักษณะเหมือนรูงูอยู่มากมาย แถมเพดานและผนังก็ดูราบเรียบเหมือนมีอะไรเลื้อยเข้าออกประจำ แถมมีน้ำไหลเอื่อยๆนิดหน่อยแฉะๆอีกด้วย ชาวบ้านบอกว่าเป็นถ้ำพญานาคและทางเข้าเมืองบาบาล หรือเมืองลับแล ชาวบ้านที่ค้นพบถ้ำนี้อย่างเป็นทางการ คือลุงคำสิงห์ เกศสิริ เล่าว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เข้ามาถากถางทำไร่ที่นี่ อยู่มาวันหนึ่งก็ได้เห็นสัตว์ป่าออกมาเดินหากิน และตกลงหลุมไปพร้อมๆ บาปกรรมมาก แต่หากบางท่านมองว่าเป็นประโยชน์แง่ของการตอบสนองในเชิงจิตวิทยา มากกว่าจะไปมองประโยชน์ในเชิงรูปธรรมก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้แน่ใจว่าทำทุกวิถีทางจริงๆ เพราะเรื่องผีแลกช่อน หรือผีดังบทนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ตามป่า ตามเขา ให้ได้ยินกันเสมอๆ มาแต่ไหนแต่ไร ถ้ำน้ำพวกนี้ โบราณเขาว่าเป็นเมืองลับแล เมืองบังบดอาจจะมีทางเข้าออกที่ช้อนมิติกันอยู่ เป็นปากทางเข้าเมืองพญานาค อย่างที่ฉันเคยเข้าไปที่ถ้ำดินเพียง หรือวัดถ้ำคอควายหรีมงคล จังหวัดหนองคาย ที่เขาว่าเป็นถ้ำพญานาค ห้องและคูหามากมาย แต่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ จนวันหนึ่ง ได้มาทำไร่แถวนี้อีกแล้วเผลองีบหลับไป ฝันไปว่ามีพญานาคตัวสีเหลืองตัวใหญ่ยาวมาก ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง บอกให้ช่วยฟ้าดูแลรักษาถ้ำเพราะเคยเป็นคนเฝ้าถ้ำแห่งนี้มาก่อนเมื่อชาติที่แล้ว ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้สนใจ เพราะไม่เชื่อและไม่ยอมทำตาม แต่จากนั้นไม่กี่วันลุงก็เป็นไข้ป่า รักษาหมอปัจจุบัน เท่าไหร่ก็ไม่หาย เลยไปหาหมอนั่งทางในเขาบอกว่าให้ไปขอขมาพญานาค พอลุงทำตามก็หายไข้เหมือนปิดทิ้ง นับจากนั้นเลยมาช่วยดูแลถ้ำ คอยพาคนลงไปเที่ยวชมถ้ำ ถ้ำนี้ไม่ใหญ่โต แต่ยาวมาก แม้อาจจะไม่ยาวเท่าถ้ำหลวงนางนอน ลุงคำสิงเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งได้ร่วมไปกับคณะสำรวจเป็นเวลาถึงหกวัน ซึ่งพิสูจน์ว่าเส้นทางในถ้ำดินเพียงสามารถไปสู่แม่น้ำยงได้จริง แต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ นักท่องเที่ยวไม่สามารถไปได้ เพราะการเดินทางไปยังจุดนั้นยังอันตรายมาก มีช่องทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมามากมาย อาจทำให้พลัดหลงได้ง่ายๆ อีกทั้งขนาดของเส้นทางก็แคบมาก ไม่สามารถยืนหรือเดินเข้าไปแบบธรรมดาได้เลย จะต้องก้มตัว มุด ลอด หมอบคลาน ไปตลอดทาง เรียกว่าต้องเคลื่อนที่ไปให้เหมือนกับงูก็ว่าได้ ผมเคยไปกราบหลวงปู่เย็น ที่วัดพรพุทธบาทพุทธวายเงิน จังหวัดเลย ซึ่งวัดนี้เป็นโบราณสถาน สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อย มีหลวงปู่เย็น เจ้าอาวาสจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว อายุประมาณ เก้าสิบ แล้ว หลวงปู่เป็นตำรวจเก่า เคยเป็นสันติบาล เล่าว่าปลอมตัวแทรกตามหมู่บ้านเพื่อปราบคอมมิวนิสต์ เคยวิสามัญคนมาแล้วมากมาย แต่ได้เกษียณอายุราชการ และบวชถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตอนมีการเฉลิมฉลองครบรอบพระชนมวาร เพราะหลวงปู่เกิดปีเถาะปีเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้สึกอีกเลย ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีรอยพระพุทธบาทโบราณอยู่ ปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฉันเคยคุยกับพระอาจารย์นิพนธ์ เจ้าอาวาสวัดศาลาน้อย และวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ที่ใหญ่โตสวยงามมาก ท่านเคยมาสวดทั้งคืนที่นี่ ท่านบอกว่าเทวดาเยอะมากบนนี้ ในกุฏิหลวงปู่มีหินผลึกสีเหลืองก้อนใหญ่มาก ถ้าเราอยากทราบอะไร ให้กำหนดจิตอธิษฐานสิ่งที่ต้องการทราบ แล้วยกหินเสี่ยงทายดู ก็เป็นไปตามนั้น แปลกดี ตามตำนาน เขาว่ามีทางเข้าเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคบนวัดนี้ ฉันเคยถามหลวงปู่ว่าในวัดมีพญานาคหรือไม่ หลวงปู่ตอบว่ามีหลวงปู่เคยธุดงค์ขึ้นไปบนเขา ไปเอาแร่ผงสีเงินอย่างหนึ่งลงมา บอกว่าถูเข้าไปในข้อเข่า สักพักจะซึมเข้าผิวทำให้แข็งแรง หลวงปู่ยังเดินเหินได้คล่องกว่าคนที่อายุน้อยกว่ามาก ฉันเลยลองเอาผงแร่นี้มาลองถูมือดู ผลลัพธ์ก็แปลกนะ ถูไปถูมาสักพัก ผงนี้กลายเป็นน้ำมันและก็ซึมเข้าผิวหนังไปหมด แต่มือก็ยังมีประกายระยิบระยับอยู่นาน ฉันถามว่าคือผงอะไร หลวงปู่บอกว่าขี้เหล็กไหล สีเงินเงิน ซึ่งตามตำนานของเขานี้ ชื่อก็บอกแล้วว่าผู้วายเงิน หลวงปู่เล่าว่าเคยเข้าไปธุดงค์ในถ้ำดินเพียงสมัยยังหนุ่มกว่านี้ และได้เคยเดินออกไปทะลุประเทศลาวได้ด้วย เจอห้องโถงมีหินรูปร่างแปลกๆเยอะ มีห้องต่างๆมากมาย มีสมบัติด้วย แต่ปัจจุบันทางไปประเทศลาวได้สร้างเจดีย์ปิดไว้แล้ว ผมได้ถามท่านว่า แล้วเราจะลงไปอีกได้หรือไม่ หลวงปู่ตอบสั้นๆ ว่าใครจะไปต้องเป็นพระปฏิบัติเท่านั้น เพราะถ้ำนี้ไม่ธรรมดา ขอขอบคุณไปยังเว็บไซต์อ่านเอาที่ทำเรื่องถ้ำในประวัติศาสตร์มาให้พวกเราได้รับฟังกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวในถ้ำโบราณเขาว่าเป็นเมืองลับแลหรือเมืองบังบด ใครที่ชอบฟังเรื่องราวลี้ลับแบบนี้ กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ผมจะนำเรื่องราวจากผู้ฟังทางบ้านและเรื่องราวในตำนาน มาเล่าให้ชมกันอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมครับ